สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ จะพามาเดินเฉียวๆหลังบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่หลังบ้านผมนะ ก็เพื่อนๆหลายคนก็ เอ้ยสปอต ชอบโดด เละเลย เพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็อยากจะทราบใช่ไหม ว่าหลังบ้านผมมีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ให้ดูผ่านๆนะครับ พร้อมยังไป เดินเที่ยวกัน เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กรงของ cockatiel นะครับ จริงข้างในเนี่ยก็จะมีเลิฟเบิร์ดนะ ก็จะเป็น cockatiel เดี๋ยวผมถ่ายจนเย็นแล้ว ถ่ายเย็นแล้วก็ไม่รู้ว่า มันเข้านอนกันหรือยังนะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาถ่ายตอนกลางวันให้ดู จะเข้าไปถ่ายดูข้างในสิ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมโอ้จะมีกรงเต็มเลย ข้างในจะเป็นกรง cockatiel ครับ ด้านขวานู้นที่ติดกันกรงแฝดก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะ มา เดี๋ยวมาดูข้างนอกนะครับ ส่วนของข้างนอกก็จะเริ่มจากตรงไหนดี ตรงซ้ายนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงของ African Grey นะครับ African Grey นี่ผมเข้าไปถ่ายไม่ได้ เพราะว่า มันเดี๋ยวมันจะตื่นนะ มันเย็นแล้ว เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ อันนี้เป็นกรงเพาะนะครับของ African Grey ไอเสียงแซดๆอยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็นพวกเสียงของ ซันคอนัวนะครับ นี่ซันคอนัวจะอยู่ทางด้านหลัง อันนี้เป็นกระตั้ว อันนี้ medium นะ กระตั้ว medium อยู่ด้านใน โอ้ไม่เห็นเลยเว้ย มันโฟกัสแต่กรงนะครับ โฟกัสแต่กรง ช่วงนี้ฝนตกก็จะเฉอะแฉะหน่อย นะ นี่ sun อันนี้จะเป็น sun conure เดี๋ยวพาไปดู sun ก่อน เนื่องจากเสียงมันดังกว่าใครเขาเลย มีกันเต็มเลยนะฮะ ซันคอนัว ไม่ค่อยชัดนะ ทางด้านนี้ก็เป็นฮันมาคอนะครับ ฮันมาคอเป็น มาคอที่เล็กที่สุดนะฮะ เดี๋ยวให้ดู ได้ยินแต่เสียง ไม่ชัด นะไม่ชัด อันนี้ก็จะเป็นนกแก้ว ringneck ครับ ringneck ไปไหนเนาะ อ้าว ไม่ชัดเลย ไหน ringneck ringneck มันมีมุ้งอ่ะนะมันมีกรงอะไม่ค่อยชัดเลย นะฮะ นี่จะเป็น มาคอ blue and gold นะครับ โชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยสิ ว่าไงพูดว่าไง พ่อครับอยู่นะเรียกพ่อครับ พ่อครับ พ่อครับมานี่ดิ อะไรนะ พ่อครับ พ่อครับพ่อครับ กรงหลายชั้นนะครับ กรงจะหลายชั้นจะมีกรงเหล็กใหญ่ๆอยู่ด้านในเลยนะครับตะข่ายถัก1 นิ้ว แล้วก็จะมีตะข่ายกันหนูอีกทีนึงแล้วก็มุ้งกันยุงนะฮะ คุยเก่งแต่ไม่รู้เรื่อง นี่ก็จะเป็นกระตั้วนะครับกระตั้วก็ หลับแล้วอยู่ด้านในนะเข้ากรงมาแล้ว เห็นถือกล้องถืออะไรมาก็จะอายๆหน่อยนะครับผม นี่ก็จะมีพวกซันนะนกเล็กๆอยู่ แล้วก็จะมีพวกกระตั้วแล้วก็ มาคอนะครับในกรงใหญ่ๆนะครับ อันนี้ คนเลี้ยงเขาล็อกกรงแล้ว ไปตรงไหนอีก เดี๋ยวไปดูข้างหน้าไม่รู้ว่า จะเห็นหรือเปล่ามองด้านหน้าโอ้โหเละเทะเลยฝนตก ไอ้สปอร์ตนี่ก็ตามตลอดเลยนะ ค่อนข้างจะรกอ่ะ ซันนะครับ ซันคอนัว เสียงเป็นไง โอ้โหอยู่ด้านใน นี่เป็นกิงบิงนะสีแดง จะทำให้เห็นเนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ กินบิงสีแดง วันหลังจะให้ชัดต้อง ใส่ตะข่ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใส่ตะข่ายเดินเข้าไปด้านใน นี่ก็เป็นบูโกนะข้างในเกาะอยู่ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เสียงดังจัง เสียงดังจัง เย็นๆก็จะร้องกันให้แซ่บหน่อยนะครับผมเพราะว่า เป็นช่วงให้อาหารนะครับ พ่อครับ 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 โวยวาย โคตรโวยวายเลย เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง ผมไม่ชอบเลยหน้าฝนเนี่ยนะ งูก็เยอะ เฉอะแฉะด้วย นี่ก็เป็นโซนของซันคอนัวเหมือนกันครับพ่อแม่ ที่เกียจเข้า อันนี้ก็เป็นหงหยก หงหยกนะ หงหยกนะครับ ด้านใน กล้องไม่โฟกัสอีก อันนี้ก็หงหยกเช่นกันนะ หงหยกเช่นกัน ด้านในนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นโซนข้างหลังตรงนู้นก็จะเป็นไก่ฟ้านะครับ มีไก่ฟ้ามีนกยูงนะ เดี๋ยวพาไปดู สปอตนำดิสปอต นี่เป็นนกยูงอินเดียนะครับไม่ใช่นกยูงไทย นะฮะนี่ นกยูงอินเดีย ไม่ชัดอีกเช่นเคย มีนกยูงขาวด้วยนะ นกยูงสีขาว ตื่นหน่อย ไม่เคยมันไม่เคย มันไม่เคยมันไม่เคยนี่ก็นกยูงนะครับมีตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหม ตัวใหญ่อยู่ นกยูงอินเดียแต่ใหญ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 ่ แอบลอดช่อง แอบมองลอดช่องไม่เห็นแหมเราถ่ายคลิปมืดไปหน่อย นี่ห่านขาวนะครับ ห่านขาว โซนมืดๆแล้ว อันนั้นก็จะเป็นนกยูง โซนนี้จะเป็นนกยูงหมดเลยนะครับนกยูงอินเดียนะนกยูงสีขาว นะครับ จะลอดช่องยังไงอ่ะ จะเปิดให้ดูหน่อยนะ นี่เปิดได้ นี่นะฮะ ทางด้านใน นกยูงสีขาว ไม่อยากเดินเข้าไปกวนนะครับไม่อยากเดินเข้าไปเพราะว่า เดี๋ยวมันจะตีเอาแล้วก็คือเราถือไฟถือกล้องไปด้วยมันไม่ชินนะถ้าเดินไปตัวเปล่าถืออาหารไปเนี่ย ก็ไม่เป็นไร นะครับ โซนนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เนี่ยสีขาวนกยูงทั้งนั้นครับตรงนี้ อันนี้เป็นตัวใหญ่ นกยูงตัวใหญ่นะครับ อินเดียเหมือนกัน มันนั่งอยู่ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ให้ดูซัน อันนี้นกแก้วโนรีนะครับ นกแก้วโนรีแล้วก็มีพวกฮันมาคออยู่ข้างล่าง นี่ฮันมาคอ เสียงดัง โซนนั้นก็จะเป็นหมูแคะนะครับ เป็นหมูแคะ เห็นไหม แม่ เนี่ยที่ คือทุกอย่างมันอยู่ในกรงไงผมก็ ที่แบบไม่อยากจะเดินมาถ่ายเพราะว่ามันพอเวลาถ่ายแล้วมันไม่ค่อยเห็นนะต้องแยกชนิดไปดีกว่า กินสันคอนัว สปอต ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันหลังถ้าจะทำคลิปแยกสัตว์อะไรเดี๋ยวผมทำแยกต่างหากดีกว่ามันจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็องค์กงอีกัวน่านะครับ กงอีน่ากงหมู เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ จบด้วยการเปิดกรงอีกัวน่านะครับผม ดับไฟก่อน เอ๊ะต้องใช้ไฟไหม เมื่อยแล้วเนี่ยถือกล้องเนี่ยคนเดียวเลย ฮัลโหล อีกัวน่าก็เป็นสัตว์ที่พอเวลาสักประมาณ 4-5 โมงเย็นก็จะเตรียมนอนหลับแล้วนะครับ เตรียมนอนหลับกันแล้ว เนาะ โอ้ยเมื่อยกล้องก็หนัก ถือไฟอีกนะครับ โอเคแค่นี้แล้วกันเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับผม คอยดูคลิปสัตว์เลี้ยงนะครับแยกสัตว์แต่ละชนิดของผมแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ สวัสดีครับ